Okay, let's go.
สาย Triumph สต็อกเพียบมากกว่า 1 โหล Rocket 3 2,500 ซีซี รถจดปี 2022 ไมล์ 2,000 โล เอาไป 599,000 บาท Speed Triple 1,050 ซีซี รถปี 2011 เลขไมล์ 10,000 กิโล เอาไป 249,000 บาท Bonneville T100 ปี 2023 เลขไมล์ 21,000 กิโล เอาไปที่ 359,000 บาท T100 ปี 2024 ไมล์ 2,000 โล two-tone คันนี้เอาไป 399,000 คันนี้ฟรีดาวน์กันไปเลย Trident 660 ปี 2021 ไมล์ 19,000 เอาพาราไปที่ 179,000 บาท สนใจคันไหนนะครับ สามารถติดต่อเซลล์ X เข้ามาได้เลยนะครับ โปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆ ตอนนี้เพียบเลยนะครับ จัดส่งรถถึงบ้านไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ แคปรูปเซลล์ X เข้ามาได้เลย แล้วเจอกันที่ร้าน Thunderbike นะครับ